จบ ภพชาติ จบกิจ จบพรหมจรรย์ทำที่สุดแห่งทุกข์ทำนิพพานให้แจ้ง นะครับ มันจะเป็นเช่นนั้นเสมอเมื่อเราต้องการที่จะ บรรลุธรรม ถึงสิ่งที่ถึงบรรลุสิ่งที่บรรลุ แจ้งถึงสิ่งที่แจ้งแล้วแลอยู่นะครับก็สิ่งเหล่านี้นั่นแหละ คือจบกิจจบพรหมจรรย์ทำที่สุดแห่งทุกข์ทำนิพพานให้แจ้ง จบภพชาตินะครับจบกิจจบพรหมจรรย์ ซึ่งธรรมทั้งหลายเนี่ยที่เราศึกษามาเพื่อที่จะย้อนเข้ามา ส่งเราเข้าสู่นิพพานนะครับเพราะว่าเราหลงไปเล่น กับ ความรู้ความเห็นก็เป็นหลงมรรค หลงมรรคเป็นมิจฉามรรคก็เป็นทุกข์ นะครับ มิจฉามรรคก็เป็นทุกข์เป็นตัณหานะครับ แต่เมื่อเราเข้าถึงนิโรธนะครับ ก็หยุด แสวงหาหยุดการเดินทาง นะครับหยุดการเดินทาง ก็ไม่ต้องคอยเห็นคอยคิดคอย ดำริคอยเพียรคอยระลึกคอยตั้งใจนะครับไม่ต้องคอยแล้ว เขาเรียกว่าจบมรรคจบผล จบนิพพาน นะครับ ก็เลยหยุดแสวงหาหนทาง เพราะว่าเมื่อกลับถึงฐานคือนิพพาน นะครับ เมื่อจบภพชาติหยุดการ เดินทางนะครับก็จบ ให้กับมรรคนะครับก็เป็นผลก็เป็นนิพพาน เมื่อจบภพชาติแล้วก็ ไม่มีอะไรให้จะต้องคอย เห็นคอยคิดคอยดำริคอยเพียรระลึกตั้งใจ ที่จะให้มีทุกข์ให้มีตัณหา นะครับสิ่งที่เราอยากมีนะเขาเรียกว่ามีทุกข์มีตัณหา นะครับเพราะเราแสวงหามา ด้วย เงินทอง ด้วยความรู้ความสามารถทักษะเทคนิคประสบการณ์ แต่สิ่งที่เราแสวงหาทั้งหมดนั้นก็เพื่อตัวเราของเราตัวตนของตน นะครับเพื่อเห็นแก่ได้เห็นแก่ตัวเห็นแก่ความมีความเป็น พอสุดท้ายสิ่งเหล่านั้นก็จากเราไปเราก็จากสิ่งเหล่านั้นไปต่างคนต่างจาก ซึ่งไม่มีอะไรที่จะ ยึดกันไว้ได้นะครับไม่มีอะไรจะอยากกันไว้ได้นานทุกอย่างก็ต้องปล่อย นะครับปล่อยวาง คลายตัวมันเองไม่ยึดตัวมันเอง นะครับการที่เราจบกิจจบพรหมจรรย์สิ้นสงสัยทำนิพพานให้แจ้ง จบภพชาตินะครับ มันก็เลยไม่ต้องมีอะไรปรุงอะไร อะไรเปลี่ยนอะไร นะเพื่อตัณหาเพื่อทิฏฐิเพื่อมานะเพื่ออวิชชา นะครับ เมื่อจบภพชาตินะครับก็ จบจิตนั่นเองนะครับจบจิตจบใจ ไม่ต้องมีอะไรถูกใจไม่มีอะไรต้องปรุงแต่งให้ถูกใจไม่มีอะไรต้องรู้ ต้องคอยรู้คอยเห็นคอยได้ยินดมกลิ่นสัมผัสนะครับไม่ต้อง เพราะว่าเมื่อจบ นะครับจบแล้วก็วิญญาณนะครับวิญญาณก็พัก ใจก็พักใจพักจิต พักจิตพักใจพักวิญญาณนะครับเพราะว่า ถ้ายัง เพียรอยู่นะครับยังเพียร จิตเพียรใจเพียรวิญญาณอยู่ยังไม่พอ นะครับถ้ามันพอแล้วมันก็พักแล้ว มันก็หยุดแล้วมันก็เฉยแล้ว มันก็ไม่อะไรกับอะไรแล้ว เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันเช่นนั้นเอง นะครับมันเช่นนั้นเองมันธรรมดา มันไม่มีอะไรต้องสงสัย ต้องโทษต้องทุกข์ต้องกังวล นะครับเพราะว่า ยิ่งเราระลึก มากเท่าไหร่นะครับมันก็ยิ่งลึกตื้นหนาบางยิ่งไป ถูกผิดดีชั่วเหมาะไม่เหมาะควรไม่ควร ยินดียินร้ายสลดสังเวชเบื่อหน่ายไปอยากไปเอื้อมละอา ทุกสิ่งมันไม่ได้ระลึกถึงเราหรอกเราไประลึกถึงมันแล้วก็ไปมีอารมณ์มีความรู้สึกมีความนึกคิดมีความรู้ความเห็นความเข้าใจความเชื่อ นะครับ แต่เมื่อจบกิจจบพรหมจรรย์ทำที่สุดแห่งทุกข์ทำนิพพานให้แจ้งแล้วก็จบภพชาติก็ไม่มีอะไรต้องปรุงนะครับเพราะยิ่งปรุงมันก็ยิ่งทุกข์นะครับต้องปล่อย นะปล่อยการปรุง นะครับปล่อยความเปลี่ยนแปลงปล่อยความทุกข์ ปล่อยที่มัน ไม่เป็นอย่างที่คิดอย่างใจ อย่างที่รู้ที่เห็นที่เข้าใจที่เชื่อที่ต้องการทุกอย่างก็ต้องปล่อย ปล่อยภพภูมิภพชาตินะครับปล่อย ทุกอย่างนะครับปล่อยมรรคปล่อยผลปล่อยนิพพานทุกอย่างต้องปล่อยหมด ไม่สามารถที่จะไปเฝ้าไป อะไรกับอะไรได้นะทุกอย่างมัน แค่ให้รู้ให้เห็นให้เข้าใจแล้วก็แล้วไปจบ นะครับจบแล้วแล้วไป นะ จบกิจจบพรหมจรรย์สิ้นสงสัยทำที่สุดแห่งทุกข์ทำนิพพานให้แจ้งบรรลุธรรมทุกอย่างก็แล้วแล้วไปหมด นะครับมันก็เลยว่าง นะว่างเพราะว่ามันไม่ต้อง แสวงหากามภพพรหมจรรย์นิพพานบรรลุธรรมหนทางดับทุกข์ไม่ต้องนะครับ ก็ว่าง ว่างจากการปฏิบัติว่างจากการศึกษาจบกิจจบพรหมจรรย์นั่นเอง นะจบภพชาตินั่นเอง ก็เลยว่าง นะว่างปล่อยวาง ไม่ต้องอะไรกับอะไร นะครับเมื่อจบแล้วก็จบ กันไป นะครับไม่ต้องมาลื้อฟื้นลื้อฝอยหาตะเข็บไม่ต้องมาทบทวนทดแทนไม่ต้องมาคอยระแวงระวัง ไม่ต้องคอยหวั่นไหววุ่นวายนะครับไม่ต้องภาวะพะวง กับสภาพธรรมกับสภาวะ จิตหรือว่าสภาวะใจสภาวะวิญญาณ ทุกอย่างแล้วแล้วไปหมดนะครับก็เป็นอาโหสิ ฉะนั้นจบภพจบชาติจบ นะครับจบกับทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ว่าง นะครับว่าง ไม่มีอะไรจะต้องอะไรอีกนะครับ เพราะว่าถ้าเราพยายามที่จะไปละไประวัง คอยรู้คอยเห็นหรือว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่ทราบนะครับก็ไม่ต้องระวัง นะครับเพราะว่าไม่มีตัวให้ระวัง นะครับถ้ายังมีตัวแล้วไม่ต้องระวังถูกผิดดีชั่ว บุญบาปกุศลอกุศลนะครับไม่ต้องระวัง ไม่ต้องหวั่นไหวไม่ต้องวุ่นวายนะว่างจากการระวังตัวนะว่างจากตัวตน นะครับว่างจากการศึกษาการปฏิบัตินะครับ ก็เป็นธรรมดาจะไม่ต้องเป็นเช่นนั้นอยู่แล้วนะครับก็ว่าง ว่างก็ไม่ต้อง สนใจใส่ใจนะเอาใจใส่ นะครับไม่ต้องคอย ดับภพดับชาติดับทุกข์นะครับไม่มีทุกข์ให้ดับไม่มีภพชาติให้ต้องคอย จบ คอยดับนะครับไม่มีอะไรให้ต้องคอยอะไรนะครับก็เรียกว่าว่างจากการดับทุกข์ นะครับเพราะไม่มีทุกข์ให้ดับ นะครับ หรือว่าว่างจากความ ยึดติดยึดถือยึดมั่นนะครับว่างจากการดับทุกข์ เพราะถ้าเรายังไม่ว่างจากการดับทุกข์นี่มันก็ ยัง ทุกข์มันมีอยู่ก็ต้องมาดับ มีไฟยังต้องดับไฟแต่ถ้าว่างจากการดับทุกข์ ก็ว่างจากราคะโทสะโมหะว่างจากตัณหา ว่างจากทุกข์นะครับ เพราะว่าทุกข์มีก็ไม่ต้องไปดับมันทุกข์ที่เป็นวิบากทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย นะครับก็ปล่อยนะปล่อยว่าง นะครับไม่ต้องไปดับ ไม่ต้องดับทุกข์นะครับทุกข์ที่ควรดับอวิชชาตัณหามานะทิฏฐิอุปทานสังโยชน์เมถุนสังโยชน์กิเลสกิเลสก็ดับแล้วก็ ไม่ต้องดับอีกนะครับยังเหลือแต่เศษวิบาก ธาตุวิบากขันธ์วิบากอายตนะที่เป็นกรรมเก่าก็ปล่อยวาง นะครับปล่อยวางให้มันดับของมันเองให้มันมอดไหม้ของมันเองให้มันสิ้นมันเสื่อมมันดับมันหายไปเองไม่ต้องไป อะไรกับอะไร นะครับปล่อยให้มันดับปล่อยให้มัน ผ่านมาผ่านไป นะครับ เมื่อจบกิจจบพรหมจรรย์จบภพชาติ นะครับก็จบทุกข์ นะครับจบทุกข์ เพราะว่าถ้าเราไม่จบทุกข์ นะครับทุกข์มันลามปามมัน ไหลเลื่อยเปื่อยนะครับจบให้กับความทุกข์จบภพชาติแล้วก็จบทุกข์ เมื่อจบทุกข์ก็ไม่ต้องหาทางดับทุกข์นะครับไม่มีทุกข์ให้ดับอีกนะครับก็จบทุกข์ทุกข์มันจบทุกข์มันสิ้นทุกข์มันหมดทุกข์มันหายนะครับ เมื่อจบแล้วแล้วไปนะครับที่เหลืออยู่ก็ช่างมันแล้วแต่ไม่อะไรกับอะไร เพราะว่าถ้าทุกข์ไม่จบ เพราะว่ามันยัง มีสังโยชน์มีตนสังโยชน์กิเลสกิเลสมีอวิชชาตัณหามานะทิฏฐิยังมีราคะโทสะโมหะยังมีตัณหาก็ทุกข์ไม่จบแต่ถ้าจบทุกข์แล้วมันก็ไม่ต้อง ทุกข์เกิดทุกข์ดับอีกนะครับ ไม่ต้องทุกข์ไปเรื่อยเปื่อย มันทุกข์ไม่ที่สุด มันจบทุกข์ มันก็จบ ก็เหมือนอโหสิแล้วแล้วไป ใช้กรรมใช้เวรใช้วิบากกันแล้วก็แล้วไป ไม่ต้องต่อเวรต่อกรรม ไม่ต้องผูกเวรผูกกรรมกันอีก ก็จบทุกข์ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ จบทุกข์ จบชีวิต จบการเวียนว่ายตายเกิด จบสังสารวัฏนะครับ ก็ให้จบจบกันไปนะครับ จบทุกข์ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ เป็นการจบบริบูรณ์ของการเวียนว่ายตายเกิดในภพภูมิภพชาตินะครับ จบทุกข์ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญนะครับ จบทุกข์จบแล้วแล้วไปนะครับ จบตลอด จบอยู่แล้วนะครับ จบทันทีทันใดทันใจ จบทุกข์นะครับ